ครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้ว่าโมเมนต์ลัพธ์คือผลรวมของโมเมนต์ที่กระทำต่อวัตถุรอบจุดหมุน ถ้าโมเมนต์ไปทางเดียวกันให้นำมาบวกกัน แต่ถ้าโมเมนต์สวนทางกันให้นำมาลบกัน โดยโมเมนต์ลัพธ์จะมีทิศทางตามโมเมนต์ที่มากกว่า และแรงที่กระทำต่อวัตถุไม่จำเป็นต้องทำให้เกิดโมเมนต์ทวนและโมเมนต์ตามพร้อมกัน อาจมีเฉพาะโมเมนต์ทวนหรือโมเมนต์ตามอย่างเดียวก็ได้ ให้พิจารณาดีๆ
หลังจากที่เราคำนวณโมเมนต์คล่องแล้วนะครับนะฮะเราก็ได้เรียนรู้อะไรมาบ้างแล้วเราก็ทราบมาว่านะครับถ้าผลรวมของโมเมนต์อะไรมากกว่าก็จะหมุนไปตามทิศของมันเห็นไหมครับถ้าผลรวมของโมเมนต์ออกมาแล้วเนี่ยโมเมนต์ตามมีค่ามากกว่าก็คือมันติดลบใช่ไหมเพราะเรากำหนดให้ทิศตามเข็มเป็นลบมันก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกาแต่ถ้าคำนวณออกมาแล้วผลรวมของโมเมนต์ทวนมีค่ามากกว่านะครับก็คือคำนวณออกมาแล้วมันไม่ติดลบก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกา นะครับแต่ถ้ามันมีแค่โมเมนต์อย่างใดอย่างหนึ่งเช่นแค่โมเมนต์ทวนเราก็ไม่ต้องกำหนดให้ใครติดลบใช่ไหมก็คือมันรวมกันเลยแต่ถ้ามีแค่โมเมนต์ตามเดิมเรากำหนดให้ตามเป็นลบใช่ไหมแต่ทีนี้มันมีแค่ตามเข็มนาฬิกาเราก็ไม่ต้องกำหนดให้ใครเป็นลบก็คือมันหมุนไปในทิศเดียวกันก็เอามันมารวมกันเลยเราก็ทราบอยู่แล้วว่ามันหมุนตามเข็มนาฬิกา นะครับแต่ทีนี้ ถ้าทั้งโมเมนต์ทวนกับโมเมนต์ตามมีค่าเท่ากันล่ะจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ และเกิดสิ่งที่เรียกว่าสมดุลต่อการหมุนนะฮะสมดุลต่อการหมุนคืออะไร สมดุลต่อการหมุนก็คือวัตถุนะครับ จะ มีโมเมนต์ลัพธ์ เป็นศูนย์วัตถุจะมีโมเมนต์ลัพธ์เป็นศูนย์ โมเมนต์ที่กระทำเป็นศูนย์นะครับก็คือเท่ากับซิกมาโมเมนต์เท่ากับศูนย์แบบนี้นะครับ ซิกมาโมเมนต์เท่ากับศูนย์หรือเขียนเป็นสมการจำไปเลยว่าโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามทำไมโมเมนต์ทวนถึงเท่ากับโมเมนต์ตามจำได้ไหมฮะตอนที่เราคิดโมเมนต์ลองเขียนตรงนี้ ซิกมาโมเมนต์ ใช่ไหมเท่ากับโมเมนต์ทวนบวกกับโมเมนต์ตาม แต่ทีนี้เวลาเราแทนค่าเนี่ยเรากำหนดให้ตามเป็น ลบใช่ไหมครับตามเป็นลบ ทีนี้โจทย์บอกว่าถ้ามันมีโมเมนต์ลัพธ์เท่ากับศูนย์มันจะส่งผลให้เกิด m ทวนเท่ากับ m ตามเพราะอะไรมาดูนะฮะซิกมาโมเมนต์เท่ากับศูนย์โมเมนต์ลัพธ์เป็นศูนย์ลองดูครับเท่ากับศูนย์ผลรวมของทวนกับตามรวมกันแล้วเท่ากับศูนย์ นะ m ทวนเอาออกจากวงเล็บครับ m ตามก็คือลบ m ตามใช่ไหมครับ ย้าย m ตามจากที่เคยติดลบมารวมกับศูนย์ครับก็เป็นบวกใช่ไหมครับบวกกับศูนย์ก็คือเหลือแค่ m ตามอย่างเดียวก็จะเป็น m ตามเท่ากับ M ทวนนั่นเอง จึงเป็นที่มาว่าทำไมโมเมนต์เท่ากับศูนย์เราถึงเขียนเป็นโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามได้เลย นะครับอ่ามันก็คือโมเมนต์รวมกันแล้วเท่ากับศูนย์นั่นแหละ ก็คือผลรวมของทวนกับตามบวกกันแล้วเนี่ยรวมกันแล้วเท่ากับศูนย์ก็เลยเขียนเป็น M ทวนเท่ากับ M ตาม นะครับอ่าเมื่ออะไรเมื่อ อ่าซิกมาคือผลรวม ซิกมา M ทวนคือผลรวมของโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาอ่าบางทีเราก็เขียน M ทวนเท่ากับ M ตามเลยก็ได้นะครับ ถ้ามันมีโมเมนต์แค่ตัวเดียวฝั่งละตัวอย่างนี้นะ แต่ถ้ามันมีมากกว่าหนึ่งตัวแล้วอาจจะเขียนเครื่องหมายซิกมาให้เขาหน่อยนะฮะ อ่ากับซิกมา M ตาม ก็คือโมเมนต์ตามผลรวมของโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา อ่ะมาดูตัวอย่างครับ อันนี้ หินก้อนหนึ่งนะครับ หินก้อนนี้ กำหนดให้มีมวลเท่ากับ สิบก็แล้วกันเพื่อคำนวณง่ายสิบนิวตันมีมวลไม่ใช่มวลโทษทีน้ำหนัก มีน้ำหนักเท่ากับสิบนิวตัน ถามหาว่าแล้วเหล็กก้อนนี้จะมีน้ำหนักเท่าไหร่ หาให้หน่อยได้ไหมเอ่ย นะกี่นิวตัน ก็ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้ามันตั้งอยู่นิ่งๆได้แบบนี้นะฮะตั้งอยู่นิ่งๆได้แบบนี้ แปลว่ามันไม่เกิดการเอนไปทางใดทางหนึ่ง หมายความว่าซิกมาโมเมนต์เท่ากับ ศูนย์นั่นเอง โมเมนต์ ทวนเข็มนาฬิกาเท่ากับโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา หน้าที่ของเราก็คือหาว่าใครคือโมเมนต์ทวนใครคือโมเมนต์ตาม ก่อนที่จะหาโมเมนต์ได้เราต้องรู้ก่อนว่าตรงไหนคือจุดหมุน แน่นอนตรงปลายสามเหลี่ยมตรงนี้ที่เป็นที่ตั้งของคานตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นจุดหมุน เพราะมันจะเกิดการเหวี่ยงใช่ไหมเอียงซ้ายนะเอ็นมาทางนี้ นะเอ็นขึ้นอย่างนี้หรือว่าเอ็น ลงมาอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ เอ็นซ้ายเอ็นขวาได้ อ่ะ ทีนี้ เมื่อเรามองจากจุดหมุนนะฮะวัดจากจุดหมุนไปถึงแนวแรงของสิบนิวตันนี้แนวแรงของก้อนหินก้อนนี้นะหินก้อนนี้ออกแรงกดลงมาน้ำหนักกดลงมาตรงนี้ครับกดลงข้างล่างแปลว่านะฮะคานตัวนี้จะเหวี่ยงลงมาเห็นไหมครับเหวี่ยงลงรอบจุดหมุน ก็คือเป็นการหมุนในทิศ ทวนเข็มนาฬิกา อ่าส่วนฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้เมื่อเรามองออกจากจุดหมุนไปนะครับ ไปถึงแนวแรงของน้ำหนักก้อนสี่เหลี่ยมก้อนนี้แนวแรงของน้ำหนักก้อนสี่เหลี่ยมก้อนนี้ในทิศตั้งฉากนะครับจะออกแรงกดลงมาเช่นเดียวกันครับแต่กดในทางด้านขวาแปลว่ามันจะทำให้คานตัวนี้เหวี่ยงรอบลงมาเหวี่ยงรอบอ้อมลงมาทางนี้ฮะก็คือในทิศตามเข็มนาฬิกาดังนั้นเราทราบแล้วว่าใครคือโมเมนต์ทวนใครคือโมเมนต์ตามแล้วก็มาแทนค่าเลย อ่า F คูณ L ฝั่งทวนเท่ากับ F คูณ L ฝั่งตาม แทนค่าฝั่งทวนก็คือสีส้มใช่ไหมครับสิบนิวตันคูณระยะห่างจากจุดหมุนอ่าเดี๋ยวใส่หน่วยไปด้วยดีกว่า คูณระยะห่างจากจุดหมุนอันนี้สิบนิวตันนะฮะระยะห่างจากจุดหมุนก็คือเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด เมตร เท่ากับฝั่งนี้ F ไม่รู้ก็คือ W น้ำหนักนะฮะต้องการหา คูณ L ระยะห่างจากจุดหมุนคือสี่เมตร สี่เมตร คิดเลข สิบคูณ ศูนย์จุดแปด นะฮะตัวเลขคูณตัวเลขหน่วยคูณหน่วยได้ แปด นิวตัน เมตร เท่ากับฝั่งนี้คือ W คูณอยู่กับสี่เมตร ย้ายสี่เมตรลงไปหารครับ แปดนิวตันเมตรอยู่ที่เดิมเพิ่มเติมคือเราย้ายสี่ เมตรลงมาหารครับฝั่งนี้จะเหลือแค่ W อ่ะตัวเลขคูณตัวเลขกระทำกับตัวเลขครับหน่วยกระทำกับหน่วยหน่วยเมตรตัวหนึ่งอยู่ข้างบนตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างหารกันตัดกันจะเหลือแค่หน่วยที่เป็นคำตอบคือหน่วยนิวตันสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สองเป็นแปดเหลือสองครับดังนั้นน้ำหนักฝั่งนี้ครับฝั่งก้อนสี่เหลี่ยมจะมีค่าเท่ากับ สองนิวตันนั่นเองเรียบร้อย เห็นไหมไม่ยากเลย ง่ายกว่าเดิม นะฮะ ตอบสองนิวตัน จบ อ่ะนี่คือตัวอย่างครับเดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดที่ครูเตรียมมานะฮะ ข้อนี้ครับแล้วจะเขียนตรงไหน เออ เยี่ยม เขียนตรงไหนวะเนี่ย อ่าเดี๋ยวเอามาเขียน คือข้อตัวอย่างมันเลยมันล้ำเส้นลงมานะฮะเดี๋ยวเอามาเขียนด้านนี้ก็แล้วกันนะฮะเขาบอกว่าคานสมดุลหาแรง F ที่ทำให้คานสมดุลเนาะตั้งสมการเดิมครับซิกมาโมเมนต์เท่ากับ ศูนย์นะฮะโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตาม นะฮะก็หาครับหน้าที่ของเราหาเหมือนเดิมครับใครคือทวนใครคือตามปลายสามเหลี่ยมคือจุดที่ทำให้เกิดการเหวี่ยงได้จุดหมุนนะฮะวัดจาก จุดหมุนออกไปทางด้านซ้ายมือนะครับไปเจอกับแนวแรง F แรง F ตัวนี้กดลงมาข้างล่างจึงทำให้ส่วนของคานตัวนี้เหวี่ยง รอบลงมาทางด้านนี้ก็คือทวนเข็มนาฬิกา วัดจากจุดหมุนนะออกไปทางด้านขวามือนะไปเจอกับก้อนน้ำหนักห้านิวตันตัวนี้ก้อนน้ำหนักห้านิวตันกดลงมา จะทำให้คานเหวี่ยง รอบจุดหมุนมาในทิศตามเข็มนาฬิกานะ ได้แล้วเอาไปแทนค่า นะ F คูณ L ของทวนเท่ากับ F คูณ L ของตาม นะ F ก็คือ F อืม L ทวน ระยะห่างจากจุดหมุนทางฝั่งทวนก็คือ ศูนย์จุดสองห้า เมตร เท่ากับ F ฝั่งนี้ก็คือ ห้า นิวตัน คูณ L ที่ทำให้ตามครับ ศูนย์จุดห้า เมตร ขยับนิดนึง คิดเลขครับ F คูณ ศูนย์จุดสองห้า เมตร เอาเอาติดไว้ก่อนนะครับ ก็คือ F คูณอยู่กับ ศูนย์จุดสองห้า เมตร นะฝั่งนี้ครับ ตัวเลขคูณตัวเลขหน่วยคูณหน่วยครับ ห้าคูณ ศูนย์จุดห้า ได้ สองจุดห้า นิวตัน เมตร ย้าย ศูนย์จุดสองห้า เมตร ลงไปหารครับ F จะมีค่าเท่ากับ สองจุดห้า นิวตัน เมตร หาร ศูนย์จุดสองห้า เมตร อ่าตัวเลขกระทำกับตัวเลขเช่นเคยครับ หน่วยกระทำกับหน่วย หน่วยเมตรกับหน่วยเมตรตัดกันเห็นไหมคำตอบจะเหลือแค่หน่วย นิวตันนะ สองจุดห้า หารด้วย ศูนย์จุดสองห้า จะได้อะไรออกมา ตัดกันใช่ไหมฮะ อันนี้ได้ หนึ่ง อันนี้ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง หารกันได้ สิบ นั่นเอง ดังนั้นนะ F เท่ากับ สิบ นิวตัน เรียบร้อย ใช่ไหมฮะ แปลว่าน้ำหนักฝั่งนี้นะครับ น้ำหนักฝั่งนี้ ต้อง มีค่าเท่ากับ สิบ นิวตัน นะครับ สังเกตง่ายๆ นะมันเป็นครึ่งหนึ่งใช่ไหมฮะครึ่งหนึ่งของฝั่งตามเข็มนาฬิกาครึ่งหนึ่งเนี่ย แสดงว่าความยาวห่างออกมาครึ่งหนึ่งเราก็ต้องใช้นะน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวใช่ไหมครับน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว เพราะว่าความแขนของเรามันสั้นกว่าไงแขนแขนแขนจากจุดหมุนของเราสั้นกว่านะครับ โอเค อ่ะไปต่อข้อที่สองครับ ข้อที่สองมีช้อยด้วยนะครับ คานอันนึงเบามากนะมีน้ำหนักสามสิบนิวตันแขวนอยู่โอเคน้ำหนักสามสิบนิวตันอยู่ฝั่งนี้นะฮะที่ปลายข้างหนึ่งเนี่ยอยู่ห่างจากจุดหมุนสองเมตรโอเคแสดงว่าจุดนี้คือจุดหมุนใช่ไหมสามปลายสามเมตรคือจุดหมุน ต้องหาว่าต้องแขวนน้ำหนักสิบห้านิวตันนะทางด้านตรงข้ามเท่าไหร่จึงจะสมดุลนะสมดุลตั้งสมการซิกมา โมเมนต์นะฮะเท่ากับศูนย์นะโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามนะฮะ วัดจากจุดหมุนออกไปทางด้าน ซ้ายมือนะไปเจอกับแนวแรงสามสิบแรงสามสิบกดลงมาจะทำให้หมุน ทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหมฮะส่วนทางด้านนี้หมุนทวนเข็มนาฬิกาวัดจากจุดหมุนออกไปทางด้านขวาไปเจอกับแนวแรงสิบห้านิวตันแรงสิบห้านิวตันจะทำให้ส่วนของความยาวตัวนี้หมุนตามเข็มนาฬิกา เหวี่ยงรอบจุดหมุนตามเข็มนาฬิกาดังนั้น ก็ได้แล้วใครคือทวนใครคือตาม F คูณ L ทวนเท่ากับ F คูณ L ตาม อ่า F ตัวนี้ใส่แค่ตัวเลขนะครับเพราะรู้วิธีการตัดหน่วยแล้วนะสามสิบนะฮะคูณสอง เท่ากับ F ตัวนี้คือสิบห้า คูณระยะห่าง x นะฮะ สามสิบคูณสอง สองเป็นหกสิบ นะฮะเท่ากับฝั่งนี้ สิบห้า x อยากได้ x ย้ายสิบห้าลงไปหารครับหกสิบอยู่ที่เดิมเพิ่มเติมคือย้ายสิบห้าลงมาหาร เท่ากับ x คิดเลข สิบห้า สิบเอ็ด สิบห้า สิบห้า สองเป็นหกสิบห้า สี่ เห็นไหมฮะ เป็นหกสิบดังนั้น x มีค่าเท่ากับสี่ เมตรนั่นเอง เรียบร้อย ตอบข้อขอไข่ เช็คตัวเลขด้วยนะครับ อย่าเชื่อทุกอย่างที่ครูเขียนให้นะครับ เชื่อในสติปัญญาของตัวเองที่เรียนมานะอ่ะไปต่อข้อที่สามครับ แขวนวัตถุกับคานเบายาวสิบเมตรเออคือคานเนี่ยไม่มีน้ำหนักปกติแล้วคานในความเป็นจริงมันหนักใช่ไหมครับมันต้องมีน้ำหนักด้วยแต่ว่าเพื่อความง่ายเขาให้คานเบาก็คือไม่มีน้ำหนักคานเนี่ยยาวสิบเมตร ดังภาพถ้าคานอยู่ในภาวะสมดุลอีกแล้วอาจเตรียมตั้งสมการเลยภาวะสมดุลคือซิกมาโมเมนต์เท่ากับศูนย์โมเมนต์ ทวนเท่ากับโมเมนต์ตาม นะฮะ ระยะ x นะฮะโทษทีระยะห่าง x ระหว่างจุดหมุน F นะกับวัตถุสามสิบนิวตันเท่ากับกี่เมตรโอเค แน่นอนแขวนเส้นด้ายลงมาแบบนี้ครับจุดที่ติดอยู่กับเส้นด้ายจะทำหน้าที่เป็นจุดหมุนก็คือมันสามารถเอนซ้ายเอนขวาได้ระหว่างเส้นด้ายตัวนี้ใช่ไหมฮะมองจากจุดหมุนออกไปทางด้าน ซ้ายมือ ไปเจอกับน้ำหนักก้อน สามสิบ นิวตัน น้ำหนักก้อน สามสิบ นิวตันจะทำให้กดลงมากดลงมาทำให้หมุนเหวี่ยงรอบจุดหมุนก็คือทิศทวนเข็มนาฬิกา มองจากจุดหมุนออกไปทางด้านขวามือ ไปเจอกับแนวแรงของน้ำหนักก้อน ห้าสิบ นิวตัน น้ำหนักก้อน ห้าสิบ นิวตันจะทำให้คานเอนลงมาในทิศตามเข็มนาฬิกา เรียบร้อยแล้ว อ่ะ เขียนครับ เราทราบทุกอันแล้ว ก็ F คูณ L ทวน ใช่ไหม เท่ากับ F คูณ L ตาม ทวนคือน้ำหนัก สามสิบ ก็ใส่แค่ตัวเลขวิธีการตัดหน่วยรู้มาแล้ว ฝั่งทวนห่างจากจุดหมุนเป็นระยะเท่าไหร่ครับ ระยะ x นะ เท่ากับ F ฝั่งตาม ตามคือ ห้าสิบ ห่างจากจุดหมุนเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้ปัญหามาแล้ว นึกภาพครับ ตรงนี้ยาว สิบ ฝั่งนี้เอาความยาวไปแล้ว x ฝั่งนี้จะเหลือความยาวเท่าไหร่ อืม อ่ะ ถ้าสมมุติเป็นตัวเลขขึ้นมา สมมุติคานยาว สิบ ซึ่งมันก็ยาว สิบ นั่นแหละ สิบ เมตร แล้วครูบอกว่าอันเนี้ยเอาไปแล้ว เจ็ด ฝั่งนี้จะยาวเท่าไหร่ พอจะทราบไหม แน่นอนถ้าตรงนี้ส่วนนี้เอาไปแล้ว เจ็ด ใช่ไหมครับ สมมุตินะ ส่วนนี้ก็จะเหลือความยาว สาม ง่ายๆ เพราะมันรวมกันแล้วเท่ากับ สิบ แล้ว สาม มันเกิดจากอะไร เราพอจะรู้ไหม สาม นั้นเกิดจากการที่เราเอาความยาวทั้งหมดหักออกด้วยความยาวฝั่งตรงข้ามก็คือ เจ็ด ก็จะเท่ากับ สาม ไง ดังนั้นตอนนี้เรารู้ความยาวทั้งหมดคือ สิบ ใช่ไหมฮะ คือ สิบ ตัวนี้ และความยาวฝั่งตรงข้ามคือ x แทนที่จะเป็น เจ็ด เป็น x ก็จะได้ว่าความยาวฝั่งนี้คือ สิบ หักออกด้วย x นั่นเอง อ่า ก็ติดตัวแปรไว้แบบนี้เลย ก็ใส่มาครับ L ตามก็คือ สิบ หักออกด้วย x ที่ไม่พอขอโยกขึ้นมาคำนวณตรงนี้นะคูณกันครับ สามสิบ คูณ x ได้ สามสิบ x นะเท่ากับ ห้าสิบ คูณกระจายเข้าไปครับ ห้าสิบ คูณกระจายเข้าไป ได้อะไรฮะ ห้าสิบ ตัวนี้คูณกระจายเข้าไป สิบ และนี่ ลบ x นะ ได้เป็น ห้าสิบ คูณ สิบ ได้ ห้าร้อย ลบนะฮะห้าสิบคูณลบ x ก็ได้ลบ ห้าสิบ x ย้ายลบ ห้าสิบ x จากติดลบฝั่งนู้นมาเจอกับ x ที่หน้าตาเหมือนกันกลายเป็นบวกครับ สามสิบ x อยู่ที่เดิมเพิ่มเติมคือบวกกับ ห้าสิบ x เท่ากับ ห้าร้อย อ่าบวกกันครับ ห้าสิบบวกกับแปด ห้าสิบบวกกับ สามสิบ ก็เป็นแปด อ่า สิบ x นะฮะเท่ากับ ห้าร้อย อ่า x จึงมีค่าเท่ากับนะฮะห้าร้อยอยู่ที่เดิมเพิ่มเติมคือย้าย แปดสิบ ลงไปหาร คิดเลข ศูนย์ตัดศูนย์ตัดแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามสิบแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดอ่าหกสี่สิบแปดแปดเจ็ดห้าสิบหกเกินไปแล้วดังนั้นก็จะได้ประมาณหกกว่าๆใช่ไหมครับกดเครื่องคิดเลขเอาจะได้ หกจุดสองห้า เมตรนั่นเอง ตอบข้อ งองู โอเค ทุกข้อที่เราคำนวณมาจะเห็นว่าคานไม่มีมวลคานไม่มีน้ำหนัก นะฮะแต่ถ้าคานมันมีน้ำหนักล่ะเราจะคำนวณยังไงจะเอาน้ำหนักคานไปไว้ตรงไหนเดี๋ยวเราจะมาเรียนต่อกัน